เจริญธรรมครับ ผมหนึ่งพุทธ วิมุตตินันท์ ครับ ประเด็นว่า คนที่โง่ที่สุด คือคนที่ไม่เอาหมู่ นะ โอ้ประโยคนี้นี่ <laughs> สำคัญนะครับแหม ถูกใจมากว่ามันสำคัญ เพราะว่า คนมันต้องมีหมู่ เราอยู่กับ เข้าฝูงหงส์แล้วก็เป็นหงส์เราเข้าฝูงกามันก็เป็นกาเพราะเราต้อง มีหมู่มีกลุ่มมันจะเจริญหรือตกต่ำมันก็อยู่ที่เราไปกับหมู่ไหน แล้วเราก็การเรียนรู้การตื่นรู้เนี่ยมันจะเป็นต้องอาศัยหมู่ เราไปตรัสรู้คนเดียวไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นต้องมี ผู้รู้มากกว่าเรา ก็เรียนรู้จากผู้แม้ผู้น้อยกว่าเราแต่เขามีแง่มุมหลากหลายอะไรที่เราก็ไม่รู้หมดเราก็ต้องเรียนรู้จากคนที่ ถึงเขาจะ เรียนน้อยกว่าเรารู้น้อยกว่าเราแต่บางเรื่องนี่เขารู้ดีกว่าเรานะเพราะฉะนั้นจำเป็นที่ต้องเรียนรู้จากทุกๆคน นะ เพราะฉะนั้นปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าหมู่เนี่ย มีความสำคัญเพราะเราจะไปบรรลุธรรมคนเดียวเดียวเดียวโดดๆกูเก่งกูเก่งกูกล้ากูแน่ มันไม่มีหรอกเราไม่ได้มี อะไรอ่ะ มันต้องไป ต้องพึ่งพาต้องเรียนรู้จากพวกพ้อง มีความหลากหลายเราจึงจะเรียนรู้ได้เร็ว เนี่ยมันต้องมีตัวอย่างมีคนเขา ทำตัวสะท้อนมีพฤติกรรม มันต้องเรียนรู้จากทุกๆคนนะ ก็คนเรามันจะเจริญขึ้นได้เพราะว่า เราต้องอาศัยหมู่ นะต้องพึ่งพาหมู่ มนุษย์อย่างที่เขาบอกว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม เพราะเราต้องมีสังคมเราต้อง มันไม่ใช่ เดี่ยวๆมันต้องบรรลุธรรมเป็นทีม <laughs> อย่างที่ว่า มันต้องไปอย่างนั้นเพราะว่าคำสอนหลักก็มีอยู่ชัดเจนว่า มิตรดีสหายดี สังคมสิ่งแวดล้อมดี เป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของศาสนา โอ้โหประโยคนี้นี่ สุดยอดนิยามของคำว่าพุทธศาสนา มันไม่ใช่อย่างที่เราเคยชินว่าโอ้ไปเป็น เรียนรู้แล้วก็ บรรลุธรรมไปเดียวคนเดียวตรัสรู้คนเดียว บรรลุธรรมคนเดียว มันไม่เก่งกล้าสามารถปานนั้นหรอกนะ